กันเรื่องนี้นะคะกับทันตแพทย์ธรณินทร์ จรัสจรุงเกียรตินายกทันตแพทยสภากระทรวงสาธารณสุขนะคะถึงแนวทางในเรื่องของระเบียบต่างๆแล้วก็จรรยาบรรณของทันตแพทย์พอมีกรณีนี้เกิดขึ้นทันตแพทย์เองเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะตอนนี้คุณหมออยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะกรณีของทันตแพทย์หญิงดลฤดีที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะคะเขาได้ขึ้นทะเบียนประกอบโรคศิลปะที่ทันตแพทยสภาไหมคะ
คือคุณหมอดลฤดีเนี่ยก็ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรมของทันตแพทยสภานะครับ
ค่ะ ค่ะ และยังมีผลบังคับใช้อยู่ไหมคะหรือว่ายังไงไหมคะเขา
มันคงมีผลบังคับใช้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีใครร้องเรียนเข้ามาอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าในสังคมก็
คือหมายค่ะ
พูดกันมากนะครับว่าให้ทันตแพทยสภาเนี่ยออกมาดูแลเรื่องนี้แล้วก็ให้พิจารณาเรื่องของจรรยาบรรณของคุณหมอท่านนี้ครับ
ค่ะหมายความว่าตอนนี้ถ้ายังไม่มีการดำเนินการใดๆถ้าคุณหมอท่านนี้เดินทางกลับมาเมืองไทยแล้วก็ยังขึ้นทะเบียนอยู่แล้วก็ยังมีผลบังคับใช้อยู่ก็สามารถเป็นหมอที่นี่ได้
ได้ครับได้ครับ
ค่ะแบบนี้พอพอมีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยทางทางทันตแพทยสภาจะดำเนินการยังไงบ้างไหมคะ
ยังได้ คือตอนนี้เนี่ยก็มีทันตแพทย์หลายท่านนะครับแจ้งมาว่าจะขอกล่าวโทษทันตแพทย์ท่านนี้รวมทั้งอาจารย์หลายท่านนะครับที่ผมรู้จัก ทีนี้เนี่ยในทันตแพทยสภาเองเราจะมีการประชุมในสัปดาห์หน้าในวันพฤหัสก็คงจะมีเรื่องนี้นำเข้าในเป็นวาระในการพิจารณาเร่งด่วนนะครับ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วบทลงโทษจะมีในลักษณะไหนยังไงบ้างคะ
คือต้องพิจารณาถึงรายละเอียดทั้งหมดก่อนนะครับว่ามันมีข้อมูลอย่างไรผู้เสียหายเป็นอย่างไรเอกสารประกอบนะครับ มันเป็นคดีจรรยาบรรณในของทางแพทยสภาจะเป็นคดีจรรยาบรรณนะครับก็จะมีมีโปรเซสของการพิจารณาคดีนะครับเริ่มตั้งแต่การตั้งอนุกรรมการจรรยาบรรณขึ้นมา
ค่ะ
ดูว่ามีข้อมูลมีมูลแค่ไหนจะมาถึงขั้นสอบสวนว่ามีความผิดมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
บทลงโทษของทางแพทยสภานี่เป็นทางจรรยาบรรณก็มีตั้งแต่ข้อกล่าวตักเตือนจนถึงเพิกถอนใบอนุญาตครับ
ค่ะใช้ระยะเวลานานไหมคะคุณหมอคะเพราะว่าเรื่องนี้กระแสกดดันค่อนข้างเยอะในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
ก็ทราบนะครับเพียงแต่ว่ามันมีขั้นมีตอนของมันเพราะว่าเวลาเราออกเอกสารถึงผู้เสียหายถึงคนที่ถูกร้องเรียนเนี่ยมันต้องใช้เวลา ตามกฎหมายมันต้องอย่างน้อยก็ต้องมีหนังสือถึงให้เขามาเตรียมตัวมาชี้แจงภายในสิบห้าวัน
ค่ะ
นะครับตรงนี้ต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ว่า กรณีนี้ก็เป็นกรณีแรกนะครับที่ที่ที่เป็นกรณีที่เป็นข่าวครึกโครมมากนะครับทางรัฐสภาคงไม่ได้นิ่งนอนใจก็จะพยายามทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะเห็นคุณหมอบอกว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้าไปเยอะเหมือนกันทั้งบุคลากรในแวดวงสาธารณสุขเองแล้วก็ประชาชนเองคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยไหมคะว่าเรื่องร้องเรียนในกรณีเนี้ยมีอะไรยังไงบ้าง
คือคือเรื่องนี้เนี่ยก็มีคนโทรศัพท์หานะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่าจะเป็นผู้ตรวจราชการของกระทรวงเองนะครับก็สอบถามว่าทางรัฐสภาเรื่องนี้ควรจะมี บทบาทเข้ามาดูแลเรื่องนี้ของการประพฤติผิดจรรยาบรรณหรือไม่ของคุณหมอดลฤดีนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะส่วนใหญ่จะโทรเข้ามาในทำนองว่าถ้าผิดจริงเนี่ยน่าจะไม่ไม่ไม่ควรให้ประกอบวิชาชีพต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในปัจจุบันนะครับต้องเรียนให้ทราบว่าคุณหมอดลฤดีเนี่ยเขาอยู่ในอเมริกาที่ทราบข่าวจาก
ค่ะ
ทีวีกับทาง เฟซบุ๊ก นะครับว่า
ค่ะ
ประกอบวิชาชีพอยู่ที่อเมริกาเขาไม่ได้ใช้ใบประกอบวิชาชีพของของไทยเราเลย
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ เพราะว่าเขาเขาเขาเรียนต่อเอกแล้วเนี่ยเขาก็ได้ citizen ได้ license ทำงานอยู่ที่โน้น ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาของเราว่าถ้าเราเชิญเขามาให้ถ้อยคำมาให้ข้อมูลเขาจะกลับมาหรือเปล่านะครับตรงนี้
อืม ค่ะ เราสามารถแจ้งไปยังทางที่ให้ไลเซนส์ที่สหรัฐอเมริกาได้ไหมคะ เป็นการประสานข้อมูลกันเราสามารถทำได้ไหมคะคุณหมอคะ
ประสานอย่างเป็นทางการคงคงยังไม่มีเคยเคยมีการทำนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องพิจารณาให้เสร็จซะก่อนว่าเราจะลงโทษเขาอย่างไร
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็คงเป็นลักษณะแจ้งให้ให้ทางนนทราบแล้วก็ก็จะดำเนินการอย่างไรก็คงเป็นทาง ทางฮาร์วาร์ดเขานะครับ
ค่ะ กรณีนี้เป็นกรณีแรกใช่ไหมคะคุณหมอ หรือว่าเคยมีลักษณะแบบนี้ไหมคะ
คือเป็นกรณีแรกที่เป็นข่าวในเรื่องของการหนีทุนอย่างนี้
อืม
แปลว่ามีก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวครึกโครมแบบนี้
แต่ว่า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 จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของทุนการศึกษาเนี่ยทางผู้ผู้ไปเรียนต่อเนี่ยเขาไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำสัญญาไม่ได้มีข้อผูกมัดกับทันตแพทยสภา มันเป็นเรื่องของทางมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นคนให้ทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ขออนุญาตสอบถามจากคุณหมอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะคะ ทันตแพทย์ธรณินทร์ จรัสจรุงเกียรติ นายกทันตแพทยสภากระทรวงสาธารณสุขก็บอก